ความตายเนี่ยมันรอเราแก่ไหมแก่แล้วถึงก่อยตาย,เ,ยเด็กก็ตายได้ทาโรกเกิดมาก็ตายได้ไวัยรุ่นก็ตายได้เรียนไม่จบก็ตายได้เราเนี่ยประมาทต่อความตายไม่ได้เลยยังประมาทย,ยังหนุ่มอยู่นะสบายๆไม่มีอะไรแล้วตายแล้วไปไหนพระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้เนี่ยมนุษย์ทั่วโลกท่านเนี่ยด้วยพุทธจักรผูกของพระองค์เนี่ยตายแล้วเนี่ย ลงสามคติข้างล่างเกือบหมดเลยนี่เป็นความจริงที่อาตมาเชื่อว่าคนที่ไม่เคยศึกษาพุทธศาสนาะไม่เคยฟังคําพระศาสดาข้อมูลสองพันกว่าปีเนี่ยยมไม่เคยทราบแน่นอนพระองค์อาเล็บเคียเศษดินขึ้นมาเนี่ยท่านท่านสามสาวกว่าดินที่ติดปลายเล็บเนี่ยกับดินในมหาปตพีเนี่ยอันไหนมากกว่ากันสาวกบอกว่า,วาดินในมหาปตพีมากกว่าพระผู้มีพระภาคบอกว่า นี่คือลักษณะของการเปรียบเทียบว่ามากหรือน้อยน้อยคือดินปลายเล็บมากคือดินในมหาปฐภีทั้งโลกบอกว่าสัต,ตว์นนที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับมาเกิดในมนุษย์มีน้อยโดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจุติแปลว่าตายตายจากมนุษย์ไปแล้วเนี่ยกลับไปเกิดในนรกมีมากกว่ากลับครั้งที่สบอกว่าสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับมาเกิดในมนุษย์มีน้อย โดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในเดร,รัชานมีมากกว่าตรัสครั้งที่สสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในเทวดามีน้อยโดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในนรกกับในเดร,รัชานเปลยวิสัยมีมากกว่าโดยแท้